สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชวันกรสิงหการ ชื่อเล่นชื่อน้องมิมิค่ะ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนูเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลพังงาค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำหนังสือศาสตร์ของพระราชาค่ะ เรื่องแผ่นดินของพระราชาค่ะ หนังสือในชุดศาสตร์ของพระราชา มีทั้งหมด 5 เล่มด้วยกันนะคะทุกคน เล่มที่ 1 แผ่นดินของพระราชา เล่มที่ 2 งานของพระราชา เล่มที่ 3 บ้านของพระราชา เล่มที่ 4 พระอัจฉริยภาพของพระราชา เล่มที่ 5 ใต้ร่มพระบารมีนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นหนังสือแบบนี้นะคะทุกคน เป็นหนังสือเล่มสีเขียวนะคะทุกคน วันนี้น้องมิมิจะมาแนะนำให้เพียงเล่มเดียวนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรื่องแผ่นดินของพระราชานะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ใครอยากรู้เนื้อหาอะไรต่างๆนะคะ ให้มาดูในสารบัญได้เลยนะคะทุกคน มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญ ความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตของประชาชนทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทำงานมากมายเพื่อประชาชนทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะท่านทรงงานเยอะมากๆเลย นี่นะคะหญ้าแฝกพืชมหัศจรรย์ค่ะ นี่นะคะ ตอนแรกน้องเอมี่ก็งงอยู่เหมือนกันนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร แม่ของน้องเอมี่ก็เลยไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาให้นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะทุกคน ส่วนที่ 1 เป็นสำหรับปลูกข้าว ส่วนที่ 2 เป็นสำหรับปลูกพืชไร่ ส่วนที่ 3 เป็นสำหรับปลูกพืชสวน แต่ก็มีแบบขุดสระน้ำด้วยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ดูตามรูปตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เกษตรทฤษฎีใหม่ อย่าลืมไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ มีหน้าหนึ่งนะคะที่น้องมิมิอยากแนะนำมากๆเลยนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักก็คือ หน้านี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฝนหลวงลดภัยแล้งค่ะ นี่ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นภาพชัดเจนนะคะ นี่นะคะทุกคน สายลมของพ่อก็มีด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมี3อย่างด้วยกันนะคะทุกคน อย่างที่1พอประมาณ อย่างที่2มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี อย่างที่3มีเหตุผลนะคะ นี่นะคะทุกคน ถ้าอยากซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ ไปซื้อได้จากร้านนายอินนะคะทุกคน ในราคาเพียงแค่169 บาทเองนะคะ วันนี้น้องมิมิมีหัวข้อสำคัญที่จะมาบอกให้ทุกคนได้รู้กันด้วยนะคะ นั่นคือคำสอนของพ่อค่ะ นี่นะคะ แรงบันดาลใจ เรื่องการดำรงชีวิตและการทำงานค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทำงาน เราก็ทำแบบอย่างเหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทำไว้จริงไหมคะทุกคน นี่นะคะ อย่าลืมซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จากร้านนายอินนะคะทุกคน นี่เลยค่ะเป็นหนังสือสีเขียวนะคะ น่าอ่านน่าสนุกมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้น้องเอมิลาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ